สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย
เยี่ย
วันนี้มาเล่นด่านนี้นะครับด่านอะไรไม่รู้มาเล่นกับน้องไอเดียมาดูกันว่าจะผ่านด่านได้ไหม
ไม่ใช่
ถ้าตายเราจะมาเกิดใหม่ตรงลูกศรนะครับน้องๆไปดูกันเลย
พ่อ มันไม่ใช่ด่าน
ปึ๊บ
ความวีโอมันคือด่าน มันคือด่าน
นี่มานี่แล้ว โอ้โห
พ่อ กระโดดเหมือนไม้ครับเลยอ่ะ อันนี้ไม้ครับใช่ไหม
นี่ อุ้ยเกือบตก
ใช่ไม้ครับไหมพ่อ
เฮ้ยเกือบตกยังดีเกาะหินได้ เป็นไงผ่านสบายชิวๆ
พ่อ พ่อดูก่อนมันใช่ไม้ครับไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไอเดียอยู่นู่นเหรอ
ใช่
ห้ามโดนแท่ง
โดนแท่งได้
นั่นพ่อตายไหนบอกโดนแท่งได้พ่อตายเลย ห้ามโดน
ไม่ตายแล้วอ๋อ ไม่โดน
นี่พ่อผ่านแล้ว
หมอหนูอยู่ข้างหลังพ่อเอ้ยหนูอยู่ข้างหน้าพ่อ
ไปไปกันต่อ
อยู่ข้างหน้าว่าโอ้ย
อุ้ยเกาะเกาะทันเกาะทัน อ้าวตายได้ไงอ่ะ
ได้ไหนยากจัง
ตายได้ไงงงอ่ะ น่ะมันตายได้ไงอะเดีย
ไม่รู้
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
น่ะตายแก
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
มันมันต้องไม่ตายที่มันยังไม่ตกเลยอะ อะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหม น่ะตายได้ไงอะ
ก็พ่อต้องไปอันนั้นหรือเปล่าสีดำอ่ะ
เนี่ย
พ่อต้องไปสีดำหรือเปล่า พ่อต้องลงไปสีดำ
อุ้ยตายแกว่า อะไรครับเนี่ย
เราเล่นด่านอื่นอ่าใช่ไหมคะ
จะผ่านด่านได้ไหมเนี่ยวันนี้โอ้โหยากจริง คนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้ว
หนูอยู่
น่าตายแก อะไรยืนอยู่ข้างบนตายได้ไงอะ งงอะ
พ่อหนูไปแล้ว
ไม่น่าใช่แล้วมันต้องผ่านดิเออ
ถ้าหนูโดนสีถ้าหนูโดน
ค่อยๆไป เออ ต้องอย่างนี้สิไป save save โอเค save save แล้ว save แล้วไปต่อปึ๊บ
ความวีโอครับ
โอเค ไปต่อโอเค
ปุ๊บ ปุ๊บ
ไป save โอเค
ปุ๊บปุ๊บมาตก
ไปต่อ ไปต่อ
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
save โอเค save save
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ พ่อหนูมาถึงนี่แล้วนะ หนูมาถึงพ่อบาบายน้ำของฟาร์มยูโอแล้วนะ
ไป ใช่เหรอ
ใช่
เอาพ่อตาย พ่อกลับมาอยู่ตรงนี้เฉย งงอะ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงพ่ออยู่ตรงนี้ไง
อยู่ตรงที่หนูกำลังไปเหรอ ใช่ไหม
พ่ออยู่ข้างหลังไอเดียมั้ง พอ save แล้วพอ save แล้ว
พ่อพ่อมาช้า
นี่ไงพอถึงดาบแล้ว พอถึงนี่แล้วโอเค
พ่อ ดูในโทรศัพท์หนู
โอเคพอถึงนี่แล้ว พอจะผ่านด่านแล้ว
หนูอยู่ หนูอยู่ไกลไหม หนูอยู่
นี่พ่อถึงตรงมาริโอแล้ว
พ่อมาดิ
ตรงท่อมาริโอแล้ว โดดไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค พอถึงท่อมาริโอแล้วจะไปถึงไหนนักนี่
อ้าวพ่อหนูตายได้ไงอ่ะ
มาดูกันว่าพ่อจะไปไกลสุดเท่าไหร่ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยตาย
มันต้องทำแบบนี้ครับอย่างนี้ยากจริง
อ้าว ตายแล้วกลับมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย ขี้โกงอ่ะ ต้องเริ่มใหม่อีกเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้
อ้าว
ด่านบางดิโอมันมีลาวาด้วยจริงเหรอเนี่ย
โอเค ผ่านมาถึงนี่ก็โอเค
จึ๊บ
ปึ๊บ
อ้าวตาย
ปึ๊บ
คิดว่าจะเล่นได้ไหมเดี๋ยวครับน้องๆว่ายนะ
ปึ๊บ นี่พ่อมาถึง ท่อมาริโอแล้วปึ๊บ ปึ๊บ
จึ๊บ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 อ่ะ
ตก เฮ้ยตก ตาย
จึ๊บจึ๊บด่านนี้ยากจริงครับ
พ่อไม่ผ่านตรงท่อมาริโออ่ะ
ด่านนี้ยากจริงใช่ไหมพ่อ
ใช่พ่อไม่ผ่านตรงท่อมาริโอ ยาก
หนูอยู่นู่นแล้ว
ไหน เรียนถึงไหนแล้วโอ้โหไปไปยังไกลเลย ปึ๊บ ว้ายพ่อตกอีกแล้ว ตาย ยากจริงครับน้องๆด่านเนี้ย เอาใหม่
พ่อหนูก็ตายอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเคค่อยๆไป
โอ้โห ว่าอะไรจะเล่นได้
โอเคค่อยๆไป มาแล้วครับมาถึงนี่แล้วครับ
โอ้โห
ปึ๊บตกโอ้โหตายอีกแล้ว
อืม
โดดไป โดดไป ไป ไปขันต่อ ค่อยๆไป
เออ
ค่อยๆไป ปึ๊บ โอเค มาถึงนี่แล้วเดีย
ก็แรกจะเล่นได้จะตี
เดียรอพ่อก่อนนะ พ่อกำลังไปหา
อะไรหนูก็ตาย
อุ้ย ตายอีกแล้ว ลงมาข้างล่าง
โอ้
อ้าว แล้ว
ยังไม่ได้โดนอะไรเลยทำไมตายเนี่ย
อ้าว พ่อมานี่แล้ว เอ้ย พ่อมาทางลัดอ่ะ พ่อมาทางลัดอ่ะ หัวยังไกลอ่ะ นี่ พ่อรอดข้างใต้มาได้เฉยไม่ตายด้วย เห็นไหม เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย
หนูทำแล้ว
ไม่ยอมตายด้วยเดีย พ่อไม่ตายด้วย เห็นไหม
จริงอ่ะ
นี่ นี่ เดี๋ยวมาโดดขึ้นตรงนี้เลย ปึ๊บ เป็นไง มานี่เลย โอ้ลัดมายังไกลอ่ะ เป็นไง โอ้ เขาเรียกทางลัด เป็นไง เออ มาถึงนี่แล้วว่า อ้าว
อะไร
ตัดขาดความเชื่อมต่อ ไอเราก็หลงดีใจไปทางลัด สุดท้ายกลับมาที่เดิม <laughs> เน็ตหลุด ต้องเริ่มใหม่อ่ะเดียวพ่อเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่แล้วกัน เนาะ พ่อเริ่มใหม่เดียว พ่อนึกว่าพ่อไปทางลัดนั่นน่ะที่แท้
พ่อหนูอยู่ไหนน่ะ
ที่แท้เน็ตหลุด
พ่อหนูอยู่ไหนแล้วพ่อดูซะก่อน
ไอเดียอยู่ไกลกว่าพ่ออีก
พ่อ
เฮ้ยอย่าตกนะ อย่าตกนะ อย่าตกนะ โอเค มาดูกันว่าพ่อจะไปได้ถึงไหน ฟึบ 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 นี่ มาถึงนี่แล้วครับ อ้าว แล้วเพื่อนค้าง โอ้ย เพื่อนไปนู่นแล้ว ฟึบ โอเค ไป โดดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับน้องๆ ไป ดูว่าพี่จะผ่านด่านได้ไหม เดี๋ยวพี่จะเลิกเล่นก่อน โอ้โห ไอเดียตรงนี้ยากอ่ะ จะไปได้ไหมเนี่ย
กระโดดข้าม
ไปสีเขียวใช่ปะน่ะเพื่อนยังตายเลย
อืมข้ามตรงนี้
อุ้ย
ข้ามสีดำ
ก็ต้องไปสีเขียวใช่ปะล่ะ
ดำ
ฮึบ ปุ้ย ยากอะ
งั้นพ่อมาเล่นด่านนี้กับหนูไหมเนี่ย
ฮึบ
พ่อ
ฮึบ โอ้โห ยากจริง ใครเป็นคนคิดเนี่ยด่านเนี้ย ตายอีกแล้ว โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับน้องๆ
จ้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ตายอีกแล้วโอ้โห
โอ้
ต้องทำยังไงครับเนี่ยถึงจะไม่ตาย
อ่ะ
ต้องเป๊ะๆเลยนะเดีย
พ่อมาเล่นด่านนี้กับหนูไหม ด่านไหมครับ ของแท้
เย้ผ่านแล้วนี่ มา มา ปึ๊บ เป็นไง เป็นไงครับน้องๆ พี่เก่งไหม ปึ๊บ อ่า อ่า เขามีคอยสปริงเร็ว เราคอยสปริงเร็วไหม เอาไหม ไม่ได้
จับประจู
ปึ๊บ ปึ๊บ
อันนี้
ปึ๊บ เป็นไง เป็นไง
อย่า
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ มาไกลมาก พ่อมาไกลมาก พ่อมาถึงตรงนี้แล้ว ที่พ่อโกงเมื่อกี้ไง ที่พ่อคิดว่า อ้าว ตายเฉย ตายเสย ตายเสย
ใจเฉย
ตายได้ไงครับหน้า
ใจยังไงครับหน้า
อ่า ดูกัน เรากลับมาที่เดิม โอเค เซฟ โอเค โอเค อุ้ย ตก ตุยอีกแล้ว อ่า ไม่ตายอีกแล้ว แบบนี้ เป็นไง พ่อไม่ตายอีกแล้วเดีย
เย้ พ่อ
โอ้ อย่างนี้ก็สบายเลยตี้ พ่อมานี่แล้ว ปึ๊บ เป็นไง โอ้โห ยากมากครับน้องๆ
หนูยังไม่ได้โดนอะไรเลยทำไมมันตายอ่ะ
ใช่ ไม่โดนอะไรเลย ทำไมตาย ปึ๊บ ปึ๊บนี่
งั้นพ่อสีดำก็ได้
ปึ๊บ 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 โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง ด่านนี้ไกลเหลือเกินครับ อีกนานเลยกว่าจะผ่านอ่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับน้องๆโอ้โห
พ่อ
เน็ตหลุดอีกแล้วครับน้อง วันนี้ก็มาไกลได้แค่นี้ครับน้องๆ
พ่อมาหาหนูนี่
โอกาสหน้า ค่อยมาเล่นกันใหม่ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ได้แค่นี้เอง สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องไอเดียด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ น้องไอเดีย บ๊ายบาย นี่ครับ ยืนคู่กันเลย สวัสดีเพื่อนๆดิเดีย สวัสดีครับ